สวัสดีครับ สวัสดีครับ เทสเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับ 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 เทสเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับ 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 โอเคเนาะ สวัสดีครับ เทสเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับ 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 โอเคเนาะ ก็สวัสดีทักทาย อ้าว ทำไมยังไม่ขึ้นหน้านี้ให้อีกอ่ะ โอเค สักครู่นะครับ ขออนุญาตแชร์ดูแป๊บนึงนะครับ เอ สัญญาณเสียงเป็นไงบ้าง สัญญาณ เอ่อ มีปัญหาทางด้านการเชื่อมต่อหรือเปล่า สักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ห่างหายกันไปนิดนึงนะครับนะครับคือ จริงแล้วก็ ไม่เนี่ยครับก็ ซึม ราคามันไม่ขยับ ไม่วิ่งไม่พูดไม่ฟาดนะครับ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับ ก็ จะพูดยังไงดีอะครับ ก็คือตลาดมันมันไม่โอเคนะครับ จนเราได้เห็นสภาวะมี รูปคลื่นที่ชัดเจนขึ้นนะครับทำให้เรา เเห็นว่าเอ้ยน่าจะออกมาพูดตรงนี้นิดนึง นะครับ เพราะว่าถ้ามัน ไม่พูดเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะครับนี่ก็มาพูดให้เพื่อนๆระวังนะครับในเรื่องของ ระดับราคาตรงจุดนี้นะครับนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูกันนะครับ สถานะคลื่นตอนนี้เป็นยังไง นะครับ จริงๆแล้วนะครับมุมมองของผมเนาะนะครับตรงนี้ ถ้าถ้าผมมองว่า เป็น เมื่อก่อนนะผมก็จะลาเวลไว้แบบนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับแล้วก็เป็น A ครับแล้วก็เป็น A นะครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตที่หนึ่งนะ ขออนุญาตใช้ปากกานะ ใช้ปากกาดีกว่า ที่ผมพูดว่า Bitcoin กำลังจะดิ่งเหวนะครับทำไมถึงมองไปมุมนั้นนะครับ นะครั แล้วก็ให้เป็น A ตรงนี้นะครับ แล้วก็คงจะขึ้นเลยครับ ขึ้นสามขา นะครับ เป็น B ถูกไหมครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลง C นะครับ แบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมคาด คาดการณ์ นะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมมีอะไรบางอย่างนะครับ ที่เห็นภาพ ตรงเนี้ยนะครับ มันเริ่มไม่ใช่ละ นะครับ เพราะตรงเนี้ยนะครับ มันออก ออกข้างไปเลยเห็นไหมครับ มันไม่ยอมที่จะ อัพขึ้นนะครับ มันจะออกข้างนะครับ ออกข้างเกินไปละนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะมองว่าตรงนี้ผิดหมดเลย นะครับ ผิดหมดเลยนะครับผิดหมดเลย ถ้าผิดแล้วจะเป็นรูปแบบอะไร เหตุผลมันแบบมันเป็นแบบนี้ เหตุผลที่ผมคิดนะครับ ตรงนี้คือว่า ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ จริงๆแล้วว่ามันน่าจะเป็น อ่า เป็นหนึ่ง เป็นสองถูกไหม เป็นสาม แล้วก็เป็นสี่ แล้วก็เป็นห้า แล้วก็ต้องจบ A นะครับ จบ A นะครับ ตรงนี้สองกับสี่ balance กันนะครับ balance กันเลยนะครับ ได้นะครับ ตรงนี้สามยาวที่สุด นะครับ ห้า ห้ากับหนึ่งก็ balance กัน เห็นไหม แล้วก็เป็นอย่างนี้ได้นะครับ แต่มุมมองผมก็คือ เนี่ย มันไม่ยอม มันออกอย่างเงี้ย เนี่ย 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 มันจะกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย เนี่ย สามเหลี่ยมแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าทรงแบบนี้มันก็ต้องดิ่งลงนะครับ นะครับ มันก็ดิ่งลงเลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันชนปั้งมันจะลงแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ นะครับ อ่ะ มาดูกันว่า ทำไมผมถึงมองว่าตรงนี้มัน มันมี มันมีปฏิกิริยาแปลกๆ ตรงนี้ ตรงนี้แปลกๆ นะครับ นะครับ ก็คือตามหลักแล้วนะครับ มันจบปุ๊บ มันจะต้อง rebound ได้เร็ว เห็นไหม เห็นไหม A B C แล้วก็จบแล้วครับ จบ B อย่างเงี้ย นี่เป็น A อย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่มันออกข้างแทนนะครับ มันออกข้างแทน นะ มันออกเริ่มออกข้างแทนแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าออกข้างมันจะเป็น A ไม่ได้ นะเพราะ A คือรหัสเทรนนะครับ คือต้อง ต้องขึ้นนะครับนะครับ เป็นเอ่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไป นะครับ แต่นี่มันออกข้างแล้วนะครับ มันออกข้างไปแล้วนะครับ เห็นไหม แล้วมันจะเป็น A ไม่ได้ เนี่ยจะเป็น A ไม่ได้ละนะครับ จะเป็นได้แค่อะไรครับ เป็นได้แค่ B แต่ที่เป็น A นะ A ทำ B แล้วก็ต้องลงครับ ลง C ไง นี่ไง ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็น A เป็น B เป็น C เป็น X นะครับ เห็นไหมแล้วก็เป็น A เป็น B เป็น C เป็นรูปแบบของ non standard ทันทีเลยเนี่ยพฤติกรรมตรงนี้มันไม่โอเคเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่โอเค นะครับ ถ้ามันจะขึ้นมันต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วนะครับ จบไปแล้วครับ เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม นะ เป็นหนึ่งเป็นสอง สาม เป็นสี่เป็นห้า ห้าจบก็ต้องขึ้นหนึ่งดิ จบไหมครับก็ต้องขึ้นหนึ่งไป ขยายใหญ่ใช่ไหมขยายใหญ่หน่อย อ่าขยายใหญ่หน่อย ขยายไปใหญ่หน่อยมันเล็กไป เอาสี่ชั่วโมงไหม จะดูได้ไหมเนี่ย อ่า อ่า ที่เราวางไว้เมื่อกี้ นะ A B C ครับ แต่ที่ก็จบ X นะครับ A เนี่ย B นะครับถึงออกข้างเห็นไหมเนี่ยออกข้างเห็นไหมเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ อาจจะเป็น A อันนี้ B C D E เห็นไหม หรือหรือหรือแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้ หรือแบบนี้อ่าเป็น A เป็น B เป็น C เห็นไหม แบบนี้ ออกมาไกลแล้วเนี่ยเห็นไหม นะครับ ซึ่ง A อ่ะ มันผิดอยู่แล้ว ที่มันจะขึ้นแบบนี้เนี่ยสามขาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ทิ้งลงมาเนี่ยแสดงว่า ผิดธรรมชาติของ A นะครับถ้า A มันต้องวิ่งไปครับขึ้นอย่างนี้เลยนี่ ถ้ามันจะเป็นขาขาหนึ่งดิ หรือขาอะไรของ A เนี่ย ที่เป็นที่เป็นรูปแบบนี้ แบบนี้ ดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นอย่างนี้เลย เนี่ย เออเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เป็น A อย่างงี้ มันไม่ใช่มาแค่ยึกยึกไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบนี้ไงเนี่ยยึกยึกยึกแล้วตกเนี่ยแล้วก็ตึกตึกตึกอย่างเงี้ย เนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นขา A อ่ะมันไม่ได้เลยนะเนี่ยแบบนี้เป็นขา A ไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทรงเนี้ย จะสร้างแบบ A ไหม A ต้องขึ้นแบบนี้ นะครับดังนั้นคืออะไรครับมันออกข้างแล้วนะครับออกข้างแล้ว เนี่ยออกข้างไปเลยเนี่ยนะครับ นะครับ ออกข้างได้มันจะเป็นแค่ B เท่านั้น มันจะเป็น A ไม่ได้ถ้าตรงนี้เป็น B ตรงนี้ก็ต้องเป็น A เห็นไหม A ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้อยู่นะ A ได้อยู่นะ ถ้าเป็น B ได้อยู่นะเห็นไหม เห็นไหม นี่เป็น X เลยเนี่ย เป็น C เนี่ยเกิดสัญญาณเนี่ยเห็นไหม นี่ C อยู่เนี่ย เห็นไหม เฉียงเฉียง ตัวนี้ก็เป็น B นะถอยมา ก็เป็น A เนี่ย เห็นไหม A B C X A และทำ B อะไรครับ ทำ B ในรูปแบบ correction triangle ได้ไหม เห็นไหมครับออกข้างมาเนี่ยพอ B ก็ต้องจบอะไรครับมันก็ต้องลง C เกิดสัญญาณนะครับ divergence เห็นไหมเนี่ยขึ้นไปละผมจะขึ้นไปขึ้นไป นะแล้วก็ลงลงลง ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้กับตรงเนี้ยจะเกิดสัญญาณ divergence ให้คุณนะจะขึ้นแบบนี้เห็นไหม จะไปแถวนี้ไม่ลงต่ำกว่านี้นะ นี่ลากลง เห็นไหม เนี่ยต้องระวังเลยนะครับอาการแบบนี้เนี่ยคือแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบนี้เลยนะแล้วก็จบ A ในรูปแบบของ non ได้นะ ได้นะเพราะตรงนี้มันมันแสดงอาการแล้วนะครับตรงนี้มันแสดงอาการแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม มันออกข้างไปแล้วนะครับเห็นไหม ถ้าบอกว่าตรงนี้จบห้ามันก็ต้องขึ้นแล้วครับมันต้องขึ้นไปแล้วไปแล้วนะครับ ครับแต่มันออกข้างแสดงว่าออกข้างได้มันต้องเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งหรือเป็น A และเป็น B อีกชุดหนึ่งของ non ของคลื่น A นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับแล้วมาดูจังหวะนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูนี่ใหม่ อ่าเราระบุให้ไปก่อนนะ ระบุให้ไปก่อนนะ อ่าไปดูคลื่นภายในกันนะ อาจจะเอารูปแบบอะไรใช่ไหม ถ้ามองว่าตรงเนี้ย อ่าจะไปถ้าแบบรูปแบบเป็น triangle เนาะ triangle เนาะ ก็มองได้เป็น triangle นะ อ่าตรงนี้เป็น อ่าเป็น A แล้วก็ทำ B รูปแบบของ triangle เนาะ หนึ่งสองสามอ่ะ A เล็ก หนึ่งสองสามอ่ะ B เล็ก แล้วขึ้นนะครับหนึ่งสองสาม C เล็ก แล้วก็เลยครับหนึ่งสองสาม A เล็ก นะครับหนึ่งสองสาม A เล็กนะ นะ แล้วก็ร่วง จบ เป็นไงครับ C A C ที่สุดท้าย ของอะไรครับ ของ A ใหญ่ มันน่าจะ make sense มากกว่า นะครับจะ make sense มากกว่า หรือไม่ก็จบอะไรครับ ไม่ก็จบอะไรครับจบแบบนี้ A B C แล้วก็ร่วง มันก็ต้องร่วงครับ มันก็ต้องร่วง แต่ผมว่าอย่างนี้ไม่ได้เกิด